โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเจอผม mr.gullit นะครับโอเควันนี้เราทำการตี Wither 2ตัวรวดนะครับผมนะหลังจากครั้งที่แล้วนี่เราตีแค่ตัวเดียวนะ รู้สึกมันจบง่ายเกินไปอ่ะไม่ค่อยชอบ <laughs> ชอบมันยากๆเอาละเราจะให้เกียรติให้ใครสักคนหนึ่งในการเปิดประเดิมในการวาง summon Wither นะอ่ะวางพร้อมกันเลยแล้วกันนะ โอเคจะไปเลย พร้อมกันนะอ่ะหนึ่ง สอง สาม มันพอกันตัวไหนวะเนี่ย <laughs> ถอยถอยถอยไอ้เป็นทองแป๊บ ถ้าตายนี่ก็คือตายนะ โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทีพีทีพีมาเลย โอ้ยเจอสไลด์ เชี่ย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  โอ้ยเชี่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 ย ทำไมมันยากกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยวะ ลาวา ตัวนะ ติดหัวติดทุกอย่างเลย อย่าตีกันเองนะ แย่ละแย่ละ กูทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยแต่มันบิน เดี๋ยวนะ ทีพีทีพีมาเลยทีพีมาเลย โอ้โอ้ เราจะแตกแล้วเราจะแตกแล้ว โอ้ยเชี่ยลุงฟัดโดนโฟมเมื่อกี้นี้ โอ้ ให้ตายเจอตัวดีกว่า ตะวันลาวานะ ดูนี่ตอนนี้ตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูกเลย นี่เลยนี่เลย โอเคตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยเจ็บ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  เดี๋ยวนะ เจ็บเกินเจ็บเกินเจ็บเกิน เจ็บกว่าคลาวาเนี่ยแหละ ลาวาลาวา กดปีแบบ อยากตัวลาวาเนี่ยเอาจริงนะ ว้าวว้าว เมื่อเราทะลุไม้ เฮ้ยมันตีตรงนี้ดิ โอ้ แย่ละ ดูนะ ตัวแทงชั้นดีเลยลุงเนี่ย ดูนะจะตายหาละ จะตายแล้วเฮล กูละวะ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  โอ้โห ดูนะ ตีนะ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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย มุมมันดีละเอ้ย เชี่ยลาวาลาวาเดี๋ยวถอยถอยถอย ตอนนี้หัว Nether Star มากกว่า เย่ละเย่ละเย่ละ ตกลาวาเกือบตาย ตอนนี้อาจจะดูไม่รู้เรื่องนิดนึงทุกคนนะ โอ้ยยากว่ะ โอ้ขุดไม่ได้เลยแถวนี้ลาวาตรงนั้นเลย นี่เจอแต่ลาวา <laughs> เย่ละเย่ละ ไม่น่าห้าวเลย <laughs> ไม่ลาวา โอ้ยเย่ละเย่ละ ตัวนึง กดนี้กัน <laughs> สู้ไม่ได้เลย อยู่ในชั้นลาวาที่สู้ไม่ได้จริงนะ โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชุดเกือบแตกเลย เห็นไหมวะ โอ้ยแหลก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  เฮ้ย TP TP โอเคมาดูมาดูมาดู โอ้ย เละ <laughs> ว้าวว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออุดลาวาหน่อย โอเค เฮ้ยใครเป็นพระเอกม้าขาวอะ ไปกำลังไปกำลังไป จะอุด Nether Star ก็ไม่ได้นะ yes Nether Star ได้เปล่า วู้ สรุปเลยโฟมเป็นพระเอกแล้ว <laughs> นี่แต่ตะกี้นี้เราเจอไอ้ตัวนี้ใช่ไหม Netherite เชื่อแล้ว ผมล่านะ ลาวากินนะโอ้ไม่พลาดไปหนึ่ง ผลกำไรคือได้แค่1/2ทุกคน โอเค เดี๋ยวนะตะกี้ผมเจอเจอ Netherite แล้วขอแล้วกัน ลงไข่อันเดียวก็จะได้ละชิ้นหนึ่ง เฮ้ย Netherite ของฉัน สักครู่นะ โป๊ะเขาให้ โอเคเดี๋ยวตัวรู้ละ Netherite Nether Star ก็ดูหน่อยได้แค่อันเดียวใช่ไหมสรุปอีกอันหนึ่งลาวากิน เบร <laughs> โอเค ส่วนนี้นี่พวกผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะวันนี้เราแค่แบบว่าไหนๆก็มีหัว Nether ไอ้หัวพวก Wither 2ไอ้บัน6อันนี่ผมก็เลยมา summon ตี boss เล่นๆด้วยนะ แล้วก็ <laughs> นี่คือผลที่เห็นด้วยนะเละยับมากนะผมนะโอเคแล้ววันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม